chokichokimousse ของเรา อันนี้โชกี้โชกี้มูสโรยด้วยผงกาแฟนิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ PearyPCHANNEL นะคะ วันนี้ PearyPCHANNEL จะมาทำมูสโชกี้โชกี้นะคะ หรือว่ามูสช็อคโกแลตโชกี้โชกี้นะคะ อย่างแรกเลยคือเราจะใช้น้ำร้อนนะคะ แช่โชกี้โชกี้ไว้เนาะก่อนนะคะ ก็แช่ทั้งซองเลยนะคะ แช่ไว้ให้ช็อกโกแลตละลายนะคะ ให้เหลวตัวลง แล้วก็จะวางไว้แบบนี้นะคะ โชกี้โชกี้สติกเกอร์นะคะ อุ้ยน่ารัก เดี๋ยวนะทุกคน เราจะแปะสติกเกอร์กัน <laughs> โอ้ยน่ารัก แก่แล้วยังชอบอยู่นะคะ มาค่ะทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะแยกไข่แดงกับไข่ขาว ไข่ไก่วันนี้เราใช้ของ S Pure นะคะ เดี๋ยวขอแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกก่อนนะ ควรใช้ไข่ไก่สดสะอาดนะคะ ไข่แดงไม่ต้องทิ้งนะคะ พอแยกไว้แล้วเดี๋ยวไปทำอาหารเมนูอื่นได้นะคะโอเคค่ะทุกคนส่วนผสมที่สำคัญที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ขาวอุณหภูมิห้องสองฟองนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็มะนาวหนึ่งซีกนะคะ เราใช้ไม่หมดทั้งหนึ่งซีกนะ จะใช้แค่ประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือโชกี้โชกี้ช็อกโกแลตโชกี้นะคะ หลายๆคนรู้จัก มีน้อยคนมากที่ไม่รู้จักนะคะ อร่อยนะคะทุกคน เป็นเด็กก็ชอบนะคะ โตแล้วโตขึ้นมาก็ยังชอบ อายุเยอะแล้วก็ยังชอบอยู่นะคะ อ่า มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นขอบีบมะนาวใส่ลงไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม หยดนะคะ ใส่กับไข่อุณหภูมิห้อง ตีไปเลยค่ะ เท่านี้ก่อน ก็วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ก็ซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น แถวบ้านเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปไม่เยอะนะคะ ค่อยๆใส่ทีละน้อยเนาะเริ่มเป็นโฟมขึ้นแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ทีละน้อยนะคะใส่น้ำตาลเข้าไปที่เหลือให้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตั้งยอดแล้วนะคะทุกคน ดึงดึงดึงไม่ไปไหนแล้วนะคะ ก็เป็นนั้นว่าได้เมอแรงแล้วนะคะทุกคน stiff stiff pick ตายละ มา ตัดนะคะทุกคน แล้วก็รูดใส่เลย นะคะทุกคนรูดลง เฮ้ย ได้ละ บีบีตรงข้างๆ ไม่ต้องไปบีข้างในนะคะ บีตรงนี้ ถ้าใครอยากให้มีกลิ่นวานิลาก็ใส่กลิ่นวานิลาเพิ่มนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำมูสช็อคโกแลตราคาเบาๆในเซเว่นนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหม โชกี้โชกี้ ทีนี้เราก็ผสมนะคะทุกคน ทำไม่ยากนะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆใช้สเปกทูล่า โฟมมาก ใส่เพิ่มนะคะ สีมันไม่เข้มข้นพอนะคะทุกคน ก็เราก็จะบี้บี้เหมือนเดิม โอเค มา โหยหอมอยู่นะทุกคน เราว่า หอม ก็เนี่ยค่ะได้ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเทใส่ภาชนะกันค่ะ ทุกคน คือเราเทไม่เท่ากัน <laughs> โอ้ ทำไมเรามือแม่นขนาดนี้ นี่นะคะทุกคน เนี่ย จะได้ประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากให้มีกลิ่นของกาแฟก็ใส่ผงกาแฟเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวขอใส่ผงกาแฟ นี่นะคะ ผงกาแฟหน่อยหนึ่งนะคะ ด้านบน แค่แบบพอให้มันมีกลิ่นนะคะ ใส่แค่อันเดียวนะคะ อีกอันนึงไม่ใส่ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะทุกคน โชกี้โชกี้มูสของเรา อันนี้โชกี้โชกี้มูสโรยด้วยผงกาแฟนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้โชกี้โชกี้มูสที่แบบ ไม่ได้โรยผงกาแฟนะคะ เราก็จะนำปิดพลาสติก wrap นะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ นำไปเข้าตู้เย็น สามชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ถ้าจะให้ดีที่สุดจะให้มันเป็นโฟมแบบแน่นดีที่สุดคือเอ่อหนึ่งคืนนะคะ ก่อนเสิร์ฟก็ถ้ามีผงโกโก้ก็โรยผงโกโก้ด้านบนอีกนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีก็เสิร์ฟแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม PearyPCHANNEL นะคะ ขอบคุณที่มาทำช็อกโกแลตโชกี้โชกี้มูสด้วยกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ บ๊ายบาย